คดีตู้ห่าวอะไรที่พูดกันมาหลายท่านเนี่ยนะครับผมก็ย้อนกลับไปนิดหนึ่งก็แล้วกันว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานานพอสมควรนะแล้วจริงๆแล้วก็เกิดมาตั้งแต่ก่อนปี 57 แล้วตัวตู้ห่าวเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ปี 54 นะครับมีการอนุมัติอนุญาตเรื่องสัญชาติต่างๆตั้งแต่ 54 กระบวนการเรื่องสัญชาติก็เดินมาเรื่อย นะจนกระทั่งถึงรัฐบาลปัจจุบันในเมื่อท่านเสนอมาตามนั้นแล้วตรวจสอบแล้วมันถูกต้องมันก็เป็นการอนุมัติตามขั้นตอนตามกฎหมายนะเพราะฉะนั้น คิดย้อนกลับไปให้ผมนิดหนึ่งก็แล้วกันนะเกิดมาตั้งแต่ก่อนปี 57 ที่เขาเข้ามา แล้วพฤติกรรมเหล่านี้ เมื่อเราทราบในวันนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำไมที่ผ่านมา ไม่มีใครทราบเลยหรือไงนะวันนี้ก็ต้อง มีการฟ้องร้องมีการให้ข้อมูลมาจากประชาชนภาคประชาชนซึ่งผมก็รับมาหมดทุกเรื่องนะครับ เมื่อผมทราบผมก็ให้สืบสวนสอบสวน เพราะจริงๆแล้วก็ไม่อยากกระโทษใคร มันอาจจะถูกปล่อยปละ มานานแล้ว เงินเหล่านี้ผมย้อนกลับไปให้สอบสวนกลับมาว่ามันใช้กันมาอย่างไรเมื่อไหร่ ก็ทราบว่าได้ใช้ในการซื้อกิจการอสังหาริมทรัพย์ นายกหมู่บ้านหลายหมู่บ้านด้วยกัน สำหรับรัฐบาลนี้ไม่มีแน่นอนนะครับในการขายบ้านและแถมสัญชาติให้เนี่ยไม่มีนะครับ ถ้าไปเช็คดีๆภรรยาตู้ห่าวก็มีความเกี่ยวข้องกับอดีตรัฐมนตรีสมัย บางพรรคกันแล้วกัน ผมยืนยันว่าตั้งแต่ต้นคุณชูวิทย์ก็ได้มาเจอผม ผมก็รับฟังท่าน แล้วก็ได้ส่งข้อมูลให้ตำรวจดำเนินการโดยทันที หลักที่ทำก็ต้องมีนะครับผมทำถูกต้องแต่อาจไม่ถูกใจไม่ทันใจทุกคน นะครับการดำเนินการบางอย่างอยู่ในขั้นตอนบางอย่างเปิดเผยได้บางอย่างก็เปิดเผยไม่ได้ เพราะอยู่ในขั้นตอนกระบวนการสอบสวนนะครับประเด็นที่หนึ่งกรณีการออกหมายเรียกส.อุปกิจ ของพนักงานสอบสวน กองบัญชาการบช.ปส.นะครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดได้มีการสืบสวน จับกุมผู้ต้องหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องพัวพัน และสามารถขยายผลดำเนินคดีได้หลายรายบางรายก็หลบหนีไปซึ่งพนักงานสอบสวนเขาออกหมายจับและติดตามจับกุมมาได้ บางรายที่หลบหนีอยู่ก็ยังสืบสวนเพื่อจะต้องจับกุมให้ได้ ส่วนที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายว่ามีสวเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันนั้น ทั้งนี้เจ้าที่ตำรวจทั้งสืบสวนและสอบสวน ก็ได้เข้าไปดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายปวิอาญา ส่วนการเพิกถอนหมายจับก็เป็นดุลยพินิจของทั้งฝ่ายตุลาการ ซึ่งก็มีความเห็นให้พนักงานสอบสวนไปออกหมายเรียกก่อน เรื่องนี้ผมไม่ขอเข้าไปก้าวก่ายนะครับไม่ได้ช่วยเหลือใครนี่คือกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการยุติธรรมเป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายบริหาร นะเป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม เริ่มต้นตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลแล้วเรื่องนี้เป็นความผิดนอกราชอาณาจักรที่พนักงานสอบสวนต้องร่วมทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานอัยการที่อัยการสูงสุดมอบหมายตามกฎหมาย ผมก็ให้ทุกคนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องกฎหมายเนี่ยเข้ามาสอบสวนด้วยกันผมสั่งท่านไม่ได้อยู่แล้ว เป็นเรื่องของกระบวนการในการบูรณาการในการบริหารจัดการคดีนี้ให้สิ้นสุดให้ได้โดยเร็วนะครับเพราะนั้นจำเป็นต้องมีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานให้รัดกุมรอบคอบก่อน ถ้าพบว่ามีใครเกี่ยวข้องเพิ่มคดีก็จะออกหมายเรียก ส่วนจะเรียกตอนไหนอย่างไรก็ไปดูดุลยพินิจและการปฏิบัติของพนักงานสอบสวนตามกฎหมายปวิอาญา ซึ่งคดียังอยู่ระหว่างการสอบสวนและยังอยู่ภายในอายุความ ถ้าออกหมายเรียกเมื่อไหร่ภายใน 15 วันไม่มาพบพนักงานสอบสวน เขาก็มีเหตุในการที่ออกหมายจับ ประเด็นที่ 2 กลุ่มธุรกิจจีนสีเทาผับจินหลิงนะครับ เรื่องนี้ตำรวจนครบาลได้มีการสืบสวนตรวจค้นจับกุมและขยายผล ก็ได้ผู้ต้องหามาหลายสิบราย บางรายก็หลบหนีออกหมายจับ และอยู่ระหว่างการติดตามจับกุมมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนที่พูดว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันผู้บัญชาก็มีการตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวน มีคำสั่งให้ออกราชการไว้ก่อนไปแล้ว รายใดดูแล้วว่ามีความผิดอาญาด้วย ก็ดำเนินคดีอาญาไปตามกฎหมาย ส่วนที่บอกว่าไปย้ายคนขยันคนทำงาน เรื่องนี้เป็นเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้าย ซึ่งอยู่ภายในอำนาจของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้พิจารณาไปตามกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์และระเบียบต่างๆของเขาแล้วนะครับ ประเด็นที่ 3 กรณีนายหยูชินซี ตั้งสมาคมปลอมเพื่อช่วยทำวีซ่านำคนจีนสีเทาเข้าประเทศ ในห่วงปี 63 ถึง 64 จำนวน 7,000 คน โดยมีเจ้าที่ตม.ช่วยเหลือ วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน ได้ชี้แจงข้อมูลความคืบหน้าให้ทางสื่อมวลชนทราบเป็นระยะระยะแล้ว ก็จะเห็นว่าตำรวจเขาพยายามจะทำดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับ หากพบเจ้าที่ผู้ใดไปร่วมกระทำผิดก็ต้องดำเนินการทั้งวินัยและอาญาไม่มีการยกเว้น รวมทั้งคนไทยหลายคนที่อาจจะเข้ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ที่รับประโยชน์ เรื่องนี้ผมก็ได้ยืนยันอยู่เสมอมานะครับ ผมจะไม่เกี่ยวข้องเรื่องเหล่านี้เป็นเด็ดขาด เพราะทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับ